นี่คือเกาะสตาร์บัคกลางมหาสมุทรแปซิฟิก ใกล้กับเฟรนช์โพลินีเซีย แม้ว่าชื่อนี้จะทำให้คุณนึกถึงกลิ่นกาแฟหอมๆ แต่ว่าคุณจะไม่เจอเฟรปปูชิโน่ที่นั่นหรอก เกาะนี้ไม่มีใครอยู่ นอกจากนี้ยังมีขนาดค่อนข้างเล็ก เพียงแค่ แปดจุดแปด กิโลเมตร จากตะวันออกไปยังตะวันตก และประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตร จากเหนือจรดใต้ เกาะนี้มีขนาดเล็กมาก คุณสามารถนำเกาะดังกล่าวมาใส่ในนิวยอร์กซิตี้ได้ สิบแปด เกาะ ดูเหมือนว่าที่นี่จะไม่มีสิ่งที่น่าสนใจ แต่ Google Map เจอบางอย่างที่ทำให้คุณประหลาดใจ เมื่อ สองสาม เดือนก่อนมีวิดีโอ TikTok ที่เป็นไวรัลเกี่ยวกับวัตถุรูปร่างคล้ายจานรอง ซึ่งพบใน Google Map บนเกาะ Starbucks วิดีโอดังกล่าวมีผู้เข้าชมมากกว่า ห้า ล้านครั้งใน สอง วัน ที่น่าขนลุกที่สุดคือมันมีริ้วลายเป็นแนวยาวเกือบทั่วทั้งเกาะ ดูเหมือนว่ามีคนเหยียบเบรกเต็มกำลัง แต่ก็ทำไม่ได้ ส่งผลให้รถที่ดูเหมือนจานรองนั้นชน นั่นอาจเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่เป็นไปได้ว่าเราไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวในจักรวาล และมีคนพยายามมาเยี่ยมเราหรือเปล่า แถมขับรถไม่เก่งซะด้วย การคาดเดาทั้งหมดเนี่ยเป็นอะไรที่น่าขนลุก และผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเชื่อว่าไม่มีใครรู้เรื่องจริงเบื้องหลังร่องรอยและจานรองเหล่านั้น สิ่งที่พวกเขารู้เพียงเล็กน้อยนั้น ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า กลุ่มนักสำรวจได้ไปเยือนเกาะร้าง พวกเขาสร้างวิดีโอ สองสาม คลิป โดยอัปโหลดไปยังอินเทอร์เน็ต ประเด็นก็คือเกาะนี้ไม่เคยถูกทิ้งร้างในศตวรรษที่ สิบเก้า เกาะ Starbucks ถูกใช้สำหรับการขุดของเสีย เพื่อให้กระจ่าง ของเสียที่ว่าก็คือขี้นกและขี้ค้างคาว ใช่ การทำเหมืองของเสียฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนัก แต่มูลเหล่านี้อุดมไปด้วยฟอสเฟต ซึ่งฟอสเฟตมีประโยชน์หลายอย่าง และก็สามารถใช้เป็นปุ๋ยได้ ดังนั้นเนื่องจากมีบางคนอยู่บนเกาะนั้น พวกเขาจึงต้องสร้างที่ตั้งถิ่นฐานชั่วคราว ซึ่งเขาก็ทำจริงๆ กลับไปที่ Google Map คุณเห็นมุมนั้นไหม ใช่แล้วภาพถ่ายจากดาวเทียมสามารถเปรียบเทียบได้กับรูปภาพและวิดีโอที่จัดทำขึ้นในปี สองพันเก้า โดยนักสำรวจ อีกประเด็นหนึ่งที่พิสูจน์ว่าวัตถุประหลาดนี้มีต้นกำเนิดจากโลกก็คือมีต้นไม้บางชนิดบนเกาะซึ่งดูแปลกประหลาด ต้นไม้เหล่านี้ไม่ได้มีถิ่นกำเนิดในภูมิประเทศหินปูนปะการัง และแน่นอนว่าพวกมันถูกปลูกโดยคน ปริศนาถูกไขแล้ว วัตถุรูปทรงจานรองไม่ใช่ยานนอกโลก แต่ว่าเป็นสิ่งที่หลงเหลือจากการตั้งถิ่นฐาน และร่องรอยที่ทอดยาวไปทั่วเกาะไม่มีใครรู้ แต่ไม่ใช่สิ่งที่มาจากนอกโลกแน่นอน ผู้ใช้ TikTok อีกคนอ้างว่าพวกเขาเห็นซอมบี้บน Google Map มาดูกันว่าเรื่องนี้จริงไหม ก่อนอื่นวิดีโอดังกล่าวนั้นสร้างความหวาดกลัวให้กับคนดูกว่าล้านคน TikTok นี้เริ่มต้นด้วยมุมมองจากระยะไกล และเมื่อผู้ใช้ซูมเข้า เราเข้าใจว่าเราอยู่ในฟินแลนด์ จากนั้นเราก็เห็นข้อความที่เขียนไว้ <coughs> ฉันอ่านไม่ออกแฮะ ผู้ชมชาวฟินแลนด์ช่วยฉันอ่านหน่อยสิ สิ่งต่อไปที่เราเห็นก็คือภาพ Street View ของ Google ที่มีคุณภาพต่ำ และภาพนั้นนะทำให้ฉันขนลุกเลยล่ะ มันดูเหมือนผู้คนมารวมตัวกันมากมาย แต่ว่าดูไร้ชีวิตชีวา ภาพมันดูออกจะอึมครึมแล้วก็น่าสับสน พวกนี้คือซอมบี้จริงๆหรือเปล่า แน่นอนว่าไม่ใช่ อย่างแรกมาดูที่ข้อความกันก่อน มันแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า A Quiet People Spatial Artwork โดยบุคคลนี้ก็นะ เขาเป็นนักเต้นและนักออกแบบท่าเต้นชาวฟินแลนด์ และตั้งใจให้งานศิลปะ The Silent People เป็นส่วนหนึ่งของการแสดงของเขา แต่ตอนนี้มันเป็นงานศิลปะอิสระ และสิ่งที่ควรรู้คือ บุคคลใน Silent People จะเปลี่ยนไปปีละสองครั้ง ในฤดูใบไม้ร่วงและต้นฤดูร้อน พวกเขาได้รับเสื้อผ้าทั้งหมดจากการบริจาค ใช่แล้ว ไขปริศนาอีกหนึ่งเรื่องเล่าได้ละ ชีวิตสดใส สองตำนาน TikTok ศูนย์คะแนน ตอนนี้มาลองดูที่รูปนี้กัน มีอะไรแปลกๆที่คุณสังเกตเห็นไหม ใช่แล้ว เด็กผู้หญิงสามขา ภาพจากดาวเทียมถ่ายในโครเอเชีย แต่ไม่มีอะไรต้องกังวลนะ สิ่งนี้เป็นปัญหาของ Google Map ประเด็นก็คือ เทคโนโลยีที่ใช้สำหรับจุดประสงค์ของ Google Map มีอัลกอริทึมที่น่าสงสัย วัตถุแต่ละชิ้นจะถูกถ่ายภาพหลายครั้ง จากนั้นภาพถ่ายที่ได้จะถูกต่อเข้าด้วยกันเพื่อให้ได้ภาพที่แม่นยำที่สุด ในกรณีส่วนใหญ่มันออกมาดี แต่บางครั้งดูเหมือนว่าเทคโนโลยีพยายามมากเกินไป และส่งผลให้รายละเอียดมันเยอะเกินไป และบางครั้งอาจจะมีแขนขาเกินมาในภาพถ่าย และถ้าเราจะแข่งวิ่งสามขา ฉันพนันได้เลยว่าเธอชนะ ไม่มีอะไรที่จะรอดพ้นสายตาดาวเทียมที่มองเห็นได้ทั้งหมด จริงไหม เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันยี่สิบสอง ผู้ใช้ TikTok โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับเครื่องบินที่พบใต้น้ำบนแอป Google Earth เครื่องบินลำดังกล่าวถูกพบนอกชายฝั่งเกาะครูกในบาฮามาส ไม่ไกลจากสนามบินโคโลเนลฮิล ทีนี้มาดูกันว่าจริงไหม สิ่งแรกที่เราควรจำไว้คือ แม้แต่ Google Earth Help เองก็ยังยอมรับว่ารูปภาพที่พบในแอป อาจจะเป็นผลมาจากภาพถ่ายหลายภาพ ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางอากาศที่ถ่ายในวันต่างๆกัน หรือแม้แต่ในเดือนที่ต่างกัน ผลลัพธ์ของการเชื่อมกันบางครั้งอาจจะคาดเดาได้ยาก จำสาวสามขาได้ไหม เราลืมไม่ลงหรอก ดังนั้นคุณอาจจะเดาได้แล้วว่าภาพนี้เป็นเพียงการเอามาต่อกันเท่านั้น พื้นที่ที่มีเครื่องบินลำนั้นถูกถ่ายภาพหลายครั้งในปี สองพันสี่ และ สองพันห้า จากนั้นมีการถ่ายภาพ แปด ครั้งในปี สองพันสิบห้า และอีก สองถึงสาม ครั้งต่อมา เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุด ที่ทำให้ภาพนี้ปรากฏบน Google Earth ก็คือภาพเหล่านี้เป็นภาพในปี สองพันสิบห้า ที่เอามารวมกัน พวกเขากล่าวว่างูเหลือมเป็นงูที่ใหญ่ที่สุดในโลก และสามารถยาวได้ถึง หกจุดหนึ่ง เมตร มีบันทึกของงูเหลือมชนิดหนึ่งที่พบในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ซึ่งมีความยาวถึง เก้าจุดแปด เมตร อย่างไรก็ตาม ผู้ใช้พบงูที่คดเคี้ยวกว่าบน Google Earth เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง วิดีโอที่น่าทึ่งอีกรายการหนึ่ง ถูกโพสต์บน TikTok วิดีโอมียอดไลค์มากกว่า สองแสน ครั้ง ลองจินตนาการถึงจำนวนไลค์ดูสิ ครั้งนี้ผู้ใช้อ้างว่าพบโครงกระดูกขนาดใหญ่ของไททันโนโบอาที่สูญพันธุ์ไปแล้วบน Google Map ที่ไหนสักแห่งในฝรั่งเศส มันยากที่จะตัดสินจากภาพ แต่คาดว่าโครงกระดูกเนี่ยมีความยาวประมาณ สามสิบจุดห้า เมตร และอาจจะเป็นงูที่ยาวที่สุดเท่าที่เคยมีมา ถ้างูมีโครงกระดูกแบบนี้จริงๆนะนะ ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลอันดับหนึ่งว่าทำไมเจ้าตัวนี้ถึงไม่ใช่งู คุณเห็นไหมว่างูมีซี่โครงที่ค่อนข้างบางกว่า และโครงกระดูกในภาพก็ดูใหญ่โตกว่ามาก สิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่างเกี่ยวกับโครงกระดูกนี้คือ มันทำจากเหล็ก เข้าใจที่ฉันสื่อใช่ไหม มันไม่ใช่โครงกระดูกจริง แต่ว่าเป็นงานศิลปะขนาดยาว หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร สุดน่าทึ่ง มันมีชื่อเรียกในภาษาฝรั่งเศสซึ่งแปลว่างูทะเล เจ้าสิ่งยักษ์นี้ถูกติดตั้งโดยศิลปินชาวจีน หวางหยงปิง และสามารถเข้าชมได้ฟรี สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับสิ่งนี้ก็คือ จะปรากฏเฉพาะน้ำลงเท่านั้น ดังนั้นจึงดูเหมือนการขุดค้นทางโบราณคดี ก็นะ ศิลปินผู้สร้างสิ่งนี้ทำให้ผู้ใช้หลายคนขายหน้ากันไปตามๆกัน หากคุณเคยเดินทางไปฝรั่งเศส คุณสามารถไปเยี่ยมชมงานศิลปะชิ้นพิเศษนี้ได้ มันตั้งอยู่ในเมืองนี้ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองน้อง บางครั้ง Google Maps ก็แสดงบางสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน มาพบกับเกาะแซนดี้กันเถอะ เชื่อกันมานานว่ามันตั้งอยู่ใกล้นิวแคลิโดเนียในทะเลคอรัลตะวันออก ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อกัปตันเจมส์คุกรวมมันไว้ในแผนที่ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ เขาไม่เคยไปที่นั่นเลย แต่ต่อมามันถูกรวมอยู่ในแผนที่อื่นๆ อีกหลายแผนที่ เพื่อเป็นการระวังแนวปะการัง ในเวลานั้นมันเป็นการปฏิบัติตามมาตรฐาน นอกจากนี้พื้นที่ดังกล่าวเคยเป็น แล้วก็ยังคงคลาคล่ำไปด้วยแพหินภูเขาไฟ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เหลืออยู่หลังจากการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ ดังนั้นมาตรการป้องกันดังกล่าวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ด้วยวิธีนี้เกาะนี้จึงอยู่ในแผนที่จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ แคมเปญการรับรู้ทางการบินอ้างว่าไม่เห็นเกาะนั้น และเกาะแซนดี้ก็ถูกลบออกจากแผนที่ไป Google Maps ปรากฏขึ้นในปี สองพันห้า และเกาะนี้ก็อยู่ที่นั่นอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะไม่ถูกค้นพบก็ตาม มันถูกลบออกจาก Google Maps ในเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบสอง ตอนนี้มันเป็นเพียงพิกเซลสีดำ ซึ่งแต่ก่อนเคยเป็นพื้นที่ทะเลที่มืด ทุกวันนี้ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่าสถานการณ์ทั้งหมดของเกาะนี้เป็นเพียงกับดักลิขสิทธิ์ ซึ่งเป็นที่นิยมในหมู่นักทำแผนที่ในสมัยนั้น กับดักเหล่านั้นช่วยให้นักทำแผนที่ปกป้องทรัพย์สินทางปัญญาของตนได้ แล้วคุณล่ะ เคยเห็นอะไรแปลกๆบน Google Maps บ้างหรือเปล่า?